หลิงหลิงคอง เผยถึงผลงานล่าสุดใจซ่อนรักที่ได้ร่วมงานกับออมกรณ์นภัสถือเป็น partner ที่ดีมาก เพราะอีกฝ่ายน่ารักมาก บทบาทของเขาเหมาะกับการเป็นน้องเอินจริงๆ ซึ่งตอนที่ได้เวิร์กช็อปกัน ก็รู้สึกหลงรักเขาไปแล้ว ยิ่งมาได้เข้าฉากด้วยกัน แรกๆก็มีเขิน ตัวร้อน หูแดง ส่วนเคมีความจิ้นคู่กันไหม อันนี้ต้องให้แฟนๆเป็นคนตัดสิน
คือมันก็ถือว่าเป็นความบังเอิญ เพราะว่า เอ่อเจอกันในงานช่องบ่อยมาก แต่ว่าไม่ไม่มีโอกาสได้เล่นสักครั้งหนึ่ง แต่พอเล่นน่ะ เล่นเป็นนางเอกกันและกัน ถือว่าแบบมันเป็นความบังเอิญมากๆ แล้วก็ดีใจมากที่ได้น้องออมมาเล่นเป็นนางเอกของหนูค่ะ เพราะว่าน้องออมน่ารักมาก ก็คือตอนเวิร์กช็อปอ่ะ ก็เข้าตัวละครใช่ไหมคะ แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูก็มองว่าผู้หญิงคนนั้นแบบเวลาพูดเขาจะพูดพูดได้เรื่อยเลย หนูก็มองเอ้ยทำไมเขาน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราแบบหลงรักตัวละครง่ายขึ้นด้วยค่ะ ก็คือตอน cast ก็รู้สึกว่าเออคนนี้ใช่ใกล้เคียงที่สุด ใช่ที่สุดแหละ
แสดงว่าเคมีนี่คือแบบ
แล้วก็เป็นเขาจริง
เคมีมาเลยใช่ไหม
พุ่งเลยเคม
พุ่งเลย
ี
เออ คือถ้าตอนครั้งแรกถ้าถ้าตอนครั้งแรกที่แคสหนูหนูเป็นคนเล่นใช่ไหมคะ
เหมือนเคมีเข้ากันอ่ะ
หนูก็จะรู้สึกว่าแบบ ตัวร้อนก็คือมีอาการแต่ส่วนเคมีต้องต้องให้คนอื่นที่แบบรอบข้างเขาตัดสินแล้ว แต่ว่าก็ได้ยินเสียงกรีดอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่รู้ว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่า ในขณะที่เราเราเล่นกันที่ cast กันแค่ครั้งแรก ร่างกายเรามีแบบ ความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้นมาใช่
แสดงว่าเราเขินจริง
เขินจริง คือน้องเป็นคน take care คนอยู่แล้ว ส่วนพี่ก็แบบ พี่อาจจะไม่ได้พูดแต่ว่าหลิงจะเป็นคนที่แบบเห็น detail ต่างๆอะไรว่าอ๋ออย่างนี้อย่างนี้นะ อย่างอย่างเมื่อวานเห็นน้องออมมาเห็นเขาแบบเอ้ยสีผมไม่เหมือนเดิม ก็เลยแบบเอ้ยทำสีผมมาหรออะไรอย่างเงี้ย ก็คือของหลิงก็จะไม่พูดแต่ว่าถ้าเห็นเราก็จะทำส่วนน้องออมก็คือแบบทั้งพูดทั้งทำ น้องออมจะมีความขี้อ้อนในตัวแล้วก็แบบ ดูแล take care มันก็มันก็จะกลายเป็นความน่ารักของเขา
หลิงหลิงเผยว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับออม เพราะเขาเป็นคนที่ take care และใส่ใจในรอบข้าง เลยรู้สึกโชคดีมากที่ได้ partner ร่วมงานที่ดี